ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เตรียมเฮ ครม.ไฟเขียวจ่ายเงินเยียวยารวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มีข่าวสารดีๆของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาฝากค่ะ ณ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะคะ จะจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ก่อนรับฟังปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ครม.ไฟเขียวจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนภายใน สิบห้า เดือน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย โดยจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททีเดียว นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ว่าที่ประชุมครม.อนุมัติความช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน จึงทำให้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาท โดยล่าสุดนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่าสำนักงานประกันสังคมพร้อมดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนภายใน สิบห้า เดือน โดยสำนักงานประกันสังคมพร้อมโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายเพียงครั้งเดียวหลังจากได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง ซึ่งข้อมูลณวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนลูกจ้างผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา มีจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย ในวงเงินการจ่ายทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบหกล้านหกแสนสี่หมื่นบาท สำหรับผู้ที่ประกันตนได้รับการเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ นอกจากเป็นการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยการขาดรายได้ เพื่อนำไปใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแล้ว ยังกลับไปเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ เนื่องจากมีการจับจ่ายใช้สอยมีการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง และนายจ้างสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้ ทำให้มีรายได้และจ่ายกลับไปเป็นภาษีให้กับรัฐต่อไป ใครที่ได้รับเงินชดเชยบ้าง เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ยังส่งเงินสมทบไม่ครบ หก เดือน ภายใน สิบห้า เดือน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ราย เนื่องจากในกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จ่ายเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว ซึ่งยังไม่มีกำหนดวันจ่ายเงิน และนี่นะคะก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ค่ะ ซึ่งทางครม.ก็ไฟเขียวออกมาแล้วนะคะ จ่ายเงินรวดเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ Puijaก็ขอแสดงความยินดีนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ Puijaก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puijaก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่อง Puija ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ